สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ของช่อง CaptMod Channel นะครับ วันนี้ก็ จ่าลีโอหรือว่า <coughs> ว่าที่นักเรียนนายสิบตำรวจลีโอก็ ไป ลาพักร้อนนะครับลาพักร้อน ไป ท่องเที่ยวซะหน่อยนะวันนี้ก็มาพบกับครูพิมดนะครับ ในการเตรียมตัวนะคลิปนี้จะเป็นการเตรียมตัวสอบยังไงให้ทันนะครับสอบยังไงให้สอบได้นะ ในตอนนี้ก็คือที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่ที่เหลือนะครับที่เหลือของปีงบประมาณหกห้าเนี่ยนะครับก็จะเหลือของน้อง ในสิบตำรวจสายสื่อสารนะครับ กลุ่มงานเทคนิคแล้วก็รองสารวัตรนะครับรองสารวัตรกลุ่มงานสื่อสารนะครับหรือว่า เรียกว่าทศเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับมีเจ็ดหนึ่งด้วยนะนะครับ แล้วก็มีกลุ่มอื่นด้วยแหละนะครับแต่ว่าพี่ขออนุญาตโฟกัสสายนี้นะครับเพราะว่าพี่ดูแลอยู่นะดูแลกลุ่มติวอยู่นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ หลายคนก็มีมีมีปัญหาอยู่ว่าเวลา ปัญหาหลักๆก็คือเวลานะครับเวลาไม่ทันนะเวลาไม่ทันกลัวเวลาไม่ทันพี่เพราะว่า เขาเข้าใจเนาะเพราะว่าหลายคนก็มีมีงานนะครับมีการมีงานทำ ไม่ว่าจะเป็นด้านเอกชนด้านราชการด้านรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ทำงาน ก็ เข้าใจอยู่นะครับก็พี่ก็เคยผ่านจุดนั้นมานะก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะทีนี้เตรียมตัวยังไงให้ทันนะครับก็ไปดูนะครับว่าพี่เตรียมตัวยังไงถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับหาแนวหาข้อมูลก่อนนะ รู้เขารู้เรานะครับรู้เขารู้เราเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความรู้ขนาดไหนแต่ต้องรู้เขาด้วยนะครับหาแนวมานะหาแนวนะ ก็หาจาก สถานที่ที่เชื่อถือได้นะครับอ่า โอเคไหม นะครับของจริงไหมนะครับแนวแนวไหนนะครับเราก็ต้องอาจจะต้องมีการใช้คำว่ารวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็ เดาใจกรรมการด้วยว่าเฮ้ยเขาน่าจะออกแนวนี้นะครับหรือถ้าใครไม่มีก็นะ <laughs> หาของนิดนึงนะครับโทษทีนะเราสามารถทักเพจพี่มดมาได้หรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับ พี่มดก็มาจากอ่า ใช้คำว่ามาจาก แนวข้อสอบนะครับใช้คำถือว่าทุกวันนี้เขาต้องใช้คำว่าแนวข้อสอบนะครับถึงจะไม่ไม่ไม่ผิดเนาะนะครับ หาแนวนะหาแนวนะครับหาแนวทางนะ นี้วางแผนเวลาที่เหลือสมมติว่าเราได้ของมาแล้วเนี่ยนะครับวางแผนเวลาที่เหลือนะครับจริงๆเนี่ยเวลาที่เราทำเป็นเราเป็นวิศวกรหรือว่าเป็นช่างเทคนิคเป็นโฟร์แมนอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีตาราง milestone หรือว่า เขาเรียกว่า dashboard ในการทำงานใช่ไหมจะมีไทม์ไลน์จะมีตัว เค พี ไอ ในการจับนะครับว่างานสำเร็จอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็วางแผนเลยนะครับวางแผนเวลาที่เหลือ ไม่จำเป็นอะไรมากเนี่ยสิบวันที่เหลือเนี่ยนะเก้าวันที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็ลองวางแผนดูนะว่าจะยังไงนะครับอันนี้ไม่ไม่จำเป็นเฉพาะต้องเป็นทศเจ็ดสองเจ็ดสามนะนะครับเป็นในสิบตำรวจสายอื่นก็ได้นะครับอำนวยการปราบปรามเดี๋ยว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 อำนวยการก็มาแล้วนะครับก็ต้องวางแผน เวลาที่เหลือนะครับบริหารจัดการนะกี่วิชาวันวันนี้เอาวิชานี้วันนี้เอาวิชานี้นะครับถ้าใครไม่ทันจริงๆก็มาเลยครับมาเป็นลูกศิษย์พี่มดเนี่ยพี่มดสโคปให้นะครับจับเข้าที่เข้าทางให้นะนะครับ ขายของนะพี่มดไม่ใช่ นะครับแนะนำแนะนำนะครับไม่ว่ากันนะ แล้วก็มีคลิปฟรีนะของพี่ก็มีคลิปฟรีว่าสโคปอะไรยังไงนะครับสามารถ อ่าไปดูได้นะนะครับ โอเคนะครับต่อไป อดนอนบ้างหมายถึงอะไรอดนอนบ้างนะครับอดนอนบ้างหมายถึงว่า เฮ้ยเก้าวันที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวยิ่งเนี่ยเนี่ยสามวันวันหยุดวันหยุดยาวเนี่ยถูกไหมนะครับวันหยุดยาว กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงครับยี่สิบสี่คูณสามเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบสองชั่วโมงใช่ไหม นอนวันละสามชั่วโมงได้ไหม ไม่ได้เฮ้ย ไม่ได้คู่แข่งเท่าไหร่คู่แข่งสองพันเอาเท่าไหร่ เอายี่สิบห้าเอาเท่าไหร่เอาสามห้าใช่ไหมเออดังนั้นมันหมายความว่าเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งในร้อยถูกไหม เออเป็นหนึ่งในร้อยเป็นหนึ่งในแปดสิบนะครับดังนั้นเนี่ย มันต้องเป็นคนที่แกร่งนะคนที่แกร่งนะครับแกร่งทางด้านร่างกายจิตใจนะและวิชาการด้วยนะครับอดนอนบ้างนะสมัยพี่นี่นอนวันละสามชั่วโมงนะครับก่อนสอบหนึ่งสัปดาห์นะครับไม่เอาอะไรเลยนะครับอ่านหนังสืออย่างเดียวครับ <laughs> แล้วก็นอนเอ็มร้อยเต็มห้องนะครับเคยพูดได้หวานไว้หลายคลิปแล้วแหละนะครับ เอ็มร้อยเต็มห้องเลยสักทีเดียวนะครับ ทีเดียวเชียว เนี่ยอ่ะอดนอนบ้างแล้วยังไงต่อไม่ใช่อดนอนไม่ใช่อดนอนแชทนะอดนอนอ่านหนังสือนะลูกไงนะครับอ่ะ ท่องจำทำสูตรแปะตามฝาอ่าท่องจำตามสูตรแปะตามฝา นะครับท่องจำเลยสูตรไหนนะครับอ่าสูตรไหนถ้าเป็นเจ็ดสองเจ็ดสามก็ ดาวธงดาวเทียมนะย่านความถี่แบนด์ไหนนะ การต่อค่า R เทเวนินนอร์ตันเคอร์ชอปนะ ท่องจำทำสูตร สูตรไฟฟ้าสามเฟสไฟฟ้าหนึ่ง อาร์ แอล ซี นะ ระบบโทรคมนะระบบ Datacom เนี่ยท่องมันก็ต้องมีบ้างนะครับท่องจำทำสูตรแปะตามฝาแปะตามฝานี่ก็ยังไงพวก อ่าอะไรอะย่านความถี่ก็ได้มองภาพก็รู้แล้วว่าสูตรนี้ใช้ยังไงนะครับมองภาพก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไรถูกไหมมันไม่ต่างกันกับเรื่องของฟิสิกส์ที่เราเรียนม.ปลาย หรือไม่ต่างกันกับ สูตรวิชาช่างที่เราเรียนปวช ถูกไหมครับไม่ต่างกันกับสูตรที่เราเรียนปริญญาตรีวิศวะนะครับโอเคนะท่องจำทำสูตรแปะตามฝานะครับ อ่าต่อไป อัดใส่ เอ็ม พี สาม หลายคนเอ้าอะไรพี่พี่มด เอ็ม พี สาม อะไรนะครับ เอ็ม พี สาม มันเป็นไฟล์เสียงสมัยวินเทจนะสมัยยุค เก้าสิบ นะครับสมัยยุค เก้าสิบ เนี่ย มันก็จะมีอ่า เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ ใช่ไหม เอ็ม พี สี่ นี่เป็นวิดีโอ เอ็ม พี สาม นี่จะเป็นเสียงใช่ไหมครับ สมัยพี่ก็คือมันเดินทางนะมันต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานต้องอะไรนู่นนี่นั่นบ้างนะครับมันก็มีตัวโทรศัพท์ สักเครื่องหนึ่งนะจอจอขาวดำจอสีอะไรก็ว่าไปเนี่ย ก็สามารถเปิดไฟล์ได้ไฟล์เรื่องนี้เอ้ย เราจะมาว่าว่าด้วยเรื่องของเทคโนโลยีอ่า ระบบโทรคมนะ โทรศัพท์กำเนิดอ่าสายสัญญาณ coaxial fiber optic cat core นี่คือมันมันสามารถพูดแล้วอัดเป็นเสียงที่ตัวเองอ่านหนังสือไว้ได้แล้วเราก็จินตนาการไปด้วยนะครับหรือเวลานอนก็ได้นะเวลาที่จะตื่นนอนฟังเสียงฟังฟังฟังเหมือนฟังธรรมะมันก็จะนึกภาพตามได้นะครับ เน้นเลยนะเน้นเลยนะ นะอันนี้เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้คือท่องจำทำสูตรแปะตามฝานี่คืออัดใส่ เอ็ม พี สาม ใช่ไหมครับอ่า อ่ะสุดท้ายก็ทดสอบตนเองนะครับทดสอบตนเอง ไม่ใช่ว่าอ่านหนังสืออย่างเดียวแล้วไม่ทำข้อสอบเลยนะครับมาถึงวันจะมาสอบเลยอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่คุ้นชินถูกไหมเราเราคุ้นชินกับการอ่านหนังสือนะครับแต่เราไม่คุ้นชินกับการซ้อมสอบ ต้องซ้อมสอบด้วยนะครับทุกสนามนะ ว่าจะเป็น ที่จะสอบเข้าอ่ะนะต้องซ้อมสอบด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมาสอบวันจริงทีเดียวเลย มันก็โหความเคยชินเนี่ยนะเหมือนเรา เล่นกีฬามันต้องมีความจำของร่างกายของของกล้ามเนื้อด้วยนะครับความล้าของสมองอะไรด้วยนะ นะครับเน้นย้ำไปเลยนะครับ นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็เหมือนเป็นตัวแทนมาทำคลิปอ่า ให้จ่าลีโอนะครับ <laughs> ลาพักร้อนไป เที่ยว อ่ะวางแผนนะครับ ก็สรุปนะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เตรียมตัวสอบยังไงนะครับให้ทันนะหาแนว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 ไม่ได้มานี่นะวางแผนเขียน milestone เขียนไทม์ไลน์เก้าวันหรือว่าใครจำหน่วยการก็อีก สามสี่ เดือนปราบปรามก็อีก ห้าหก เดือนนะนะครับอดนอนบ้างนะครับอดนอนบ้างก็คือสามชั่วโมงต่อวันเนี่ยทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้ลาไป หยอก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 เฮ้ยถ้าเข้าไปจริงๆก็พูดอย่างนี้จริงๆนะถ้าทำไม่ได้ลาไปนะครับทำต้องทำไม่ได้นะครับอดนอนไม่ใช่อดนอนเล่นโซเชียลนะอดนอนอ่านหนังสือนะครับท่องจำทำสูตรแปะตามฝานะครับไปจัดการตนเองซะนะครับอาจใส่ เอ็ม พี สาม หรืออะไรก็ได้ที่เป็นสื่อออนไลน์ของตนเองอ่ะนะครับจะไปโพสต์ตามเฟซก็ได้กูโพสต์เพจเนี้ย กูก็สามารถจำได้ถูกไหมครับหลายคนที่ทำนะหลายคนที่ทำวิธีนี้นะครับก็ได้ผลเหมือนกันนะแล้วแต่ใครถนัดนะครับแล้วก็ทดสอบตนเองนะครับ โอเคนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆที่ กำลังเพิ่งผ่าน สี่พัน ชั่วโมงไปนิดนึงนะครับได้ได้มาเท่าไหร่เนี่ยที่จะใช้ในการสร้างตึกสำหรับสอนพิเศษฟรีเนี่ยได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพิมดหรือผู้พันมดด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย